ชัยวัฒน์อะคาเดมี่โดนรับ
เลยครับ
โดนเดอะเลียวรับครับผม ตาลาบาวเกือบตายนะ
ใช่ครับโอ้
โอ้แล้วเดอะเลียวครับชาร์จเข้ามาเลยครับผม
รับ
อัจฉริยะกับนีออน
อืมแล้วปาระเบิดใส่ทางด้านของแอนดิวไปฮะ เอ็ม จี อ๋อได้แต้มเลยแอนดิวฮะ
ใช่ครับ อุแล้วงางระเบิดไปจังหวะนี้ครับนีออน
โอ้แล้ว เปิดไป สี่แฮกครับผม
ซีแฮกครับผมน็อกตู้อยู่ไป
ใช่ครับแล้วนี่ครับผมเฟิร์สโซบีฮะเปิดน็อกทางด้านของติงลี่ฮะ ติงลี่เปล่า
เอ้ยนั่นติงกี้ติงกี้วิงกี้เขาชื่อติงกี้วิงกี้
นี่โอ้โหติงลี่
อู้แล้วนี่สามทีมนะ ที เอส คิว เดอะเรียวแล้วก็ชัยวัฒน์อะคาเดมี่ครับผม
ใช่ครับ เป็นเดอะเรียวที่จบสิบห้าครับผมแล้ว ที เอส คิว จะเข้ามาไดต่อฮะแล้วเปิดน็อกทางด้านเออร์ซินวาไปครับทางด้านของเฟิร์สเดย์ฮะโอ้ยชัยวัฒน์น็อกอยู่หนึ่งคนครับ
ใช่ครับ
แล้วตาลาบาวยืนยิงเพลินๆนะ
อู้แล้วเรียบร้อยครับผมโดนไฟเดย์ยิงไปครับตาลาบาว
เป็นมืออยู่ครับ ใช่ครับผมยืนยิงเพลินๆนะตาลาบาวครับ โอ้โห ที เอส คิว น็อกลงไปครับไม่ไหวครับ
อุ้ยแล้ว เอ็ม จีก็มาอีกทีมหนึ่ง
โอ้โดน ใช่ครับอะไรกันครับเนี่ยตรงนี้ครับ โอ้
โอ้แล้วครับอีโมชั่นครับออกอันดับที่สิบสามไปครับ
โอ้แต่ชัยวัฒน์ยังอยู่ได้ครับโอ้แล้วชัยวัฒน์โดนน็อกไปครับ
โอ้ย ผมว่าเกินไปแล้ว
โอ้ชัยวัฒน์น็อกไปอีกหนึ่งครับผม เอ็มจีเอิร์ธซินวามาน็อกคืนครับผมแล้ว
โอ้แล้ว เอ็ม จีน็อกสวนไปครับ
เอ็ม จี เข้ามาปิดงานทางด้านชัยวัฒน์จบอันดับที่สิบสองไปครับอะไรครับเนี่ยบ้านนี้ห้าทีมครับตรงนี้ครับหรือเปล่าครับแต่
โอ้แล้วมีอีกทีมหนึ่งเข้ามาครับในภาคนี้
โอ้
เฮ้ย
ผมจะจำไว้เลยครับบ้านตรงนี้ครับผมจะจำไว้เลยครับ
ผมไม่ต้องไปไหนนะผมอยู่บ้านนี้ยาวๆเลย
อยู่บ้านนี้แหละครับจะมีอะไรใหม่หรือเปล่าบีคอร์สมาข้างหลังครับคุณดูคุณดูครับ บีคอร์สมาครับ
โอ้ยเกินไปว่ะผมว่า
เอาครับ แล้ว ที เอส คิว เดินขึ้นมาด้วยครับ
เฮ้ย โอ้แล้วเดอะสโนน็อกไปครับผม โดยโนบิตะเหลือพิสโมคนเดียวครับเอาแล้วครับตอนนี้ X c o s Academy ครับชาร์จเข้าไปในบ้านครับแต่ด้านหลังมี ที เอส คิว และ ที เอส คิว เก็บไปครับเรียบร้อยครับผม เอ็ม จี Sport ครับจบอันดับที่เก้าไปแต่เบลเหลือคนเดียวนะครับ ที เอส คิว X c o s Academy เหลือสี่คนครบครับ
แล้วบีคอร์สกำลังจะเดินมาครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมว่านี่จะเจ็ดทีมนะ
คือบ้าน คือผม ผมไม่เข้าใจอะคือบ้านมันไม่ได้อยู่ในวงไง
เออใช่ทำไมมากันวะ อู้แล้วมีแรบบิทแซดยิงแจมาครับผมแรบบิทแซดบอกอยากเอาด้วยแล้ว
ว่า
ที เอส คิว เบลครับโดนยิงมา
ที เอส คิว หนีไปทางไหนก็โดนอ่ะโอ้แล้วนี่ครับบีคอร์สเปิดน็อกกับทางด้านเอ็กโซเรียบร้อยครับ
อู้แล้วเรียบร้อยครับ
แล้วอินกูเปิดน็อกนั่นอินกูยิงเพื่อนครับโอ้โหอินกูไปยิงโนบิตะฮะ
โอ้แล้ว ครับผมแล้ว ที เอส คิว ครับจบอันดับที่แปดไป ไปต่อครับคุณตี
โอ้แล้วบีคอร์ส เหลือสองคนครับผมบีคอร์สเป็นปิดทางด้านกับเอ็กโซออกจากเกมไปฮะเช่นเดียวกับ ที เอส คิว ฮะก็โดนเก็บออกจากเกมไปครับผม
โอ้โห
โอ้แล้วบ้านหลังนี้ครับใครมาก็อยู่ได้ไม่นานครับโอ้บีคอร์สเพิ่งมาครับ